สวัสดีค่ะ เห็ดนางรมทอง เก็บมาแล้วก็ต้องรีบตัด เพราะเป็นเห็ดที่เน่าเร็วมากๆเลย ถ้ามองเห็นแมลงต้องขอโทษจริงๆนะคะ ตอนเก็บเนี่ย พยายามมองแล้วนะ ไม่ให้แมลงติดมา แต่มันก็สุดวิสัยค่ะ ตัดแล้วจะเอาไปต้มใส่เกลือ ซึ่งการต้มเนี่ยมันจะทำให้ความหวานของดอกเห็ดลดลง อันนี้เป็นความจริงค่ะ ความหวานลดลงแน่นอน มันจะมีเศษเปลือกไม้เนี่ยดำๆเนี่ยค่ะอยู่บนดอกเห็ด นี่ ตัดไปเท่านี้ ที่เหลือนั้นคือทิ้ง เก็บมาในแต่ละครั้งค่ะ ทิ้งไปประมาณ ทิ้งเห็ดน่าจะประมาณ 60% ยังอยู่ในถุงอยู่เลย โอ้ นี่ก็บานเบิดนั่นเห็นไหม เห็นแมลงไหมคะ เนี่ย อยู่ในเนี่ย นี่คือ ดอกประมาณเนี้ยอร่อย อร่อยนะเนี่ย เป็นเห็ดดอกเล็ก ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะโตเหมือนกับดอกโตๆที่ตัดเมื่อกี้เนี่ยค่ะ โอ้ เห็ดที่อยู่ก้นถุงเนี่ยเริ่มเน่า เริ่มเสียแล้ว ดอกนี้ก็ไม่เอาค่ะ ทิ้ง โอ้ เนี่ยจะให้ดู เนี่ยค่ะ เน่าละ เละตุ้มเป๊ะ สงสัยถุงนี้ก็ต้องทิ้งอีก เพราะที่อยู่ก้นถุงมันแฉะค่ะ โอ้โห ดูดอกนี้ ตอนเก็บมาสวยๆนะเนี่ยค่ะ ตอนนี้ดูไม่จืดเลย ทิ้งหมด ทิ้ง ดูดอกนี้ ดอกนี้อาจ ไหนดูสิ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มันเลอะฝุ่นนะคะ มันเป็นฝุ่นจากเปลือกไม้ นี่ โอ้ย มีแมลงอีก นี่ก็คือดอกเห็ดที่โดนฝน ปลายดอกจะแตก แล้วสีก็จะไม่สวย นี่ก็ไม่ ดอกนี้ตัด นอกนั้นทิ้งค่ะ ก้นถุง นี่ก็เหมือนกัน ดอกสวยสวยช่อสวย <laughs> ตอนตัดน่ะ แล้วมันอยู่ก้นถุงโดนทับค่ะ มันจะมีเศษผม แต่ไม่เป็นไร เห็ดจะออกมาอีกเรื่อยๆ ต้มแล้วความหวานลดลงเยอะเลย แต่มันก็ดีกว่าปล่อยให้เห็ดเน่า ล้นถุงขยะแล้ว ดูดอกนี้ <laughs> ดูค่ะ ดูไม่จืดเลย เศษดำๆนั้นน่ะล้าง แค่เอาไปละ ไปเปิดน้ำในเนี่ยค่ะ ดูสิ มันล้างออกง่ายนะคะ แต่ว่าดอกมันแตกแล้ว ทิ้งค่ะ ทิ้ง ทิ้งเลย เนี่ย เท่านั้น ดูช่อนี้สิ ก็ยังมีมด มีแมลง เดินอยู่นั่นน่ะ ทิ้งไป ยิ่งดอกบานแบบเนี้ย นู่น แตกละเอียด <laughs> แตกละเอียดหมด เสียเวลาต้องหิ้วลงไปทิ้งข้างล่าง ถ้ามันไม่มีแมลงก็ทิ้งในที่ทิ้งขยะได้เลย แต่นี่มันมีแมลง ไม่อยากฆ่าแมลง สียังสวยอยู่ นี่เลยเก็บเห็ดใส่ถุง โอ้ ได้ไหม ได้ นี่ จะเสร็จละ ให้ดูถุง จะให้ดูถุงนี้ นี่ยิ่งต้องทิ้งหมดเลย เนี่ยค่ะ น่าเสียดายไหม จริงแล้วเขาเป็นสีเหลืองนะ แต่อยู่ในจอเป็นสีซีด เสียดาย เนี่ยสอยลงมานะเนี่ยค่ะ เก็บเขาสักดอกสิ ตอนนี้แหละที่เจ้าของบ้านเขาเดินมา เจ้าของที่ค่ะ เขาขับรถผ่านมา เขามองมาก็ไม่คิดว่าเป็นเจ้าของที่นะ สักพักเขาเดินมาเขาเลยบอกว่า ก็เลย say hello กับเขา เขาบอก ฉันเพียงแต่อยากจะมาบอกว่าฉันดีใจที่มาช่วยเอาเห็ดไป เขาว่าอย่างเงี้ย มันแปลกนะ ของจริงมันเป็นสีเหลือง แต่ในจอมันเป็นสีซีด ที่ดำๆนั่นน่ะเศษเปลือกไม้ค่ะ ถ้ามีต้นเมเปิ้ลแล้วก็มีขอนอยู่แถวนี้นะ เอาเนี้ยไปวางไว้เลย แต่มันก็ไม่แน่ค่ะ ที่จะเอาไปวางแล้วให้เห็ดเกิดมาอีกนั้นต้องเป็นนางรมทองที่แก่กว่านี้หน่อยนึงค่ะ แล้วก็ไม่รู้นะ ไม่เคยเก็บมาตอนที่ยังเปียกๆอยู่ นี่อีก ดอกนี้อยากเก็บเลย ซีด ทิ้งดีกว่าดอกเนี้ยค่ะ ในจอกลายเป็นดอกเห็ดซีดหมด ตอนที่สอยเห็ดช่อเมื่อกี้กับช่อเนี้ย โอ้ สอยลงมาหลายช่อ มองมาแต่ไกลอะ สวยสวย แต่พอเดินเข้าไปดูใกล้ๆ มันเป็นเห็ดแก่ เก็บเท่านี้ละค่ะ ทิ้งไป ทิ้ง นี่แห้ง แห้งแต่รสหวานมีนะ เพราะว่าแห้งตามธรรมชาติ โอ้ย ยังมีแมลงอยู่เลย ตัดเห็ดเสร็จก็ต้องหิ้วลงไปทิ้งข้างล่าง เห็นไหม มัน นี่ เหลืองแบบนี้แหละค่ะ ของจริงจะเหลืองแบบเนี้ย นี่ก็บาน ดอกบาน ตั้งหลายช่อนะที่ตัดแล้วทิ้ง ถ้าหากเจ้าของที่เขาเดินมาเห็นเขาคงนึกในใจ เอ๊ะ ทำไมป้าคนนั้นทิ้งเห็ดไว้ที่นี่ นี่ก็ไม่ตัดทิ้งไป ที่ทิ้งนี่เป็นเห็ดกินได้ทั้งนั้นนะคะ เพียงแต่ว่ามันกินไม่ทัน ต้องทิ้งไป โอ้โห ดู จะให้ดูสีจริง สีจริงก็ไม่เป็นแบบนี้นะ สีจริงเป็นสีเหลือง นี่ทิ้งไป หิ้วลงไปหนักเลยแหละ นี่ ให้ดู เกือบเหมือนสีจริง ไม่ตัดค่ะ ไม่น่าหิ้วมาให้หนักเลย สีอะไร ที่อย่างนี้แล้วเป็นสีเหลือง นี่ต้องสีแบบนี้ อยากทำแหนมเห็ด อยากทำจัง ยังไม่เคยทำค่ะ เห็นน้องเขาทำน่ากินนะ ให้ดูดอกนี้บ้าง ดอกเห็ดแตก เพราะแรงกระแทก พอแค่นี้ นี่ อีกช่อหนึ่ง ช่อนี้ก็สวย นี่ <laughs> แตก นี่ก็แตก โอ้ย หมาเห่า เสียงหมาเห่า เห่าตรงนู้นแหละค่ะ ตรงที่เคยพาเดินผ่านบ่อยๆ นี่ก็ค่อนข้างแก่นะเนี่ย ดอกประมาณเนี้ยใส่ในบะหมี่ไม่อร่อย ใส่ในสุกี้ก็ไม่อร่อย เหมาะสำหรับซุป ซุปที่เหมือนซุปหน่อไม้ มีอีกไหม ยังมีอยู่ ช่อ นี่ ช่อสีเหลือง ดอกแตกหมด ลูกไม้ในป่าเยอะมาก ทยอยสุกเมื่อวานเนี่ยเก็บกิน ถ้าเก็บรวมๆกันนะได้ประมาณเนี้ย ประมาณนี้ค่ะ เป็นราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ไม่เจอเมื่อวาน แสดงว่าแบล็คเบอร์รี่คงหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูที่ป่าอื่น สีเหลืองทอง ยังมีอยู่อีกถุงกระดาษหนึ่งถุงแล้วก็ถุงผ้าอีก เดี๋ยวจะให้ดู เก็บใบนี้มาด้วยนะ เห็นไหม ที่เป็นน้ำนั่นคือ เป็นน้ำที่ดอกเห็ดเขาคายน้ำออกมา ใบนี้จะไม่บอก ให้ทายกันเอาเองว่าใบอะไร นี่ ไม่มีแมลง ใบนี้นะ ถ้าเป็นแมลงตัวเล็กๆเท่าเล็บนิ้วก้อยเนี่ยค่ะ ลงแมลงชนิดนั้นจะเขาเรียกกินเหรอ พรุนไปหมดเหลือแต่ที่เป็นเส้นๆเนี่ยค่ะ เหมือนกับสมัยเป็นนักเรียนครูเขาให้ทำโดยให้เอาใบไม้ไปทำอะไรส่วนมากเขาจะให้ทำใบโพ แล้วใบเขียวๆมันจะหลุดออกไปเหลือแต่ที่เป็นเส้นๆค่ะจำไม่ได้แล้วอันนั้นคืออะไร 15 นาทีแล้ว โอ้ยเหลือเชื่อไหม ดอกไม่แตก <laughs> น่าเหลือเชื่อ ดอกไม่แตก เมื่อไม่แตกตัดเขา นี่ ยังไม่หมด โอ้ช่อสวยไม่มีแล้วค่ะ ปีนี้น่ะเจอเห็ดที่อยู่บนตอยืนต้น เยอะมาก ครั้งหน้าน่าจะทำคลิปเป็นนางรมทองบนตอที่บนต้นที่ยืนต้นตายไม่มีแล้ว มีแต่ช่อแก่ ไม่น่าเก็บเข้ามาเลย น่าจะทิ้งเขาไว้ในป่าดูสิ แตกหมดค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลามาดู <laughs> สละเวลามาดูตัดเห็ด นี่ จริงแล้วเป็นดอกสีทอง มันอยู่ที่แสงค่ะ อยู่ที่แสงจริงๆ นี่ อ๋อ ยังมีอยู่อีกช่อหนึ่ง นี่ก็แห้ง เดี๋ยวตัดช่อนี้ ยาวแล้ว <laughs> คลิปยาวแล้ว ไม่ตัดดีกว่า คลิปมันจะยาว วางไว้อย่างนี้ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ อย่างเงี้ย ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณมากๆ ไว้พบกันใหม่ อุ๊ย เห็ดกระเด็นกระดอนไปที่นู่น นี่ค่ะ เก็บมา กระเด็นไปตอนไหนก็ไม่รู้ นี่ ดอกนี้สีซีด ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง จบคลิปจริงๆ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ